สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติอยู่นี่เลยครับตลาดโคกสำโรงจริงๆก็คือตรงสี่แยกตลาดไอ้ วังเพลิงนะแต่ว่าอยู่ในอำเภอโคกสำโรง อ่าเป็นกองถม โอ้โหใหญ่จริงๆนี่อ่ะ มาดูให้ดูให้ดูให้ดูว่าใหญ่แค่ไหน ดูดูบรรยากาศก่อนนู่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 นโอ้โหอาคารสังกะสียาวไปสุดพูดเลยเนาะสอยฟ้า ลานจอดรถนู่นนั่น นู่นไปนู่นเลยนี่ ตลาดโคกสำโรงแต่ว่าสี่แยกวังเพลิงนะวันพุธ นะวันพุธเย็นเป็นตลาด คลองถม search ดูใน Google ได้เดี๋ยวเราไปเที่ยวไปดูตลาด สี่แยกวังเพลิงวันพุธดีกว่าอยู่ในอำเภอโคกสำโรง ไปได้เลยดีกว่า ตลาดวังเพลิง วันมีวัน อ่า โอ้โหนี่เพลง มีวันพุธกับวันเสาร์ อันนี้เป็นเสื้อมือสอง สามตัวร้อยสามตัวละสามตัวละสามสิบห้าบาท อ๋อมีขายของใหม่ด้วย
จ้าอันนี้วอร์มใหม่
วอร์มใหม่อันนี้ของเก่าเหรอ
ผ้ามือสอง เรียกผ้ามือสองเกรดเอ ตลาดก็ใหญ่นะตลาดใหญ่ร้านค้านี่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าร้าน ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้นะฝั่งของกินฝั่งนี้ประเภทเสื้อผ้าทั้งใหม่และเก่า คนละครึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูเสื้อตัวนี้ก่อน อ๋อมันเป็นคอกลม ไม่ผมนึกว่าคอวีมันเป็นคอกลม ผมชอบตัวนี้แต่มันเป็นคอวีผมชอบคอวี เริ่มมืดแล้วนะ
ห้าโมงห้าสิบห้านาที แม่ค้าวันนี้ตลาดนี้มีวันไหนบ้างอะ
มีวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
วันพุธกับวันเสาร์
ใช่ค่ะ
ตอนเย็น
ใช่ค่ะ
ในตลาดมีตลาดนัดเช้าไหม
ตลาดนัดเช้าไม่มีค่ะ
ตรงนี้ก็เรียกอะไรอ่ะ
สี่แยกวังเพลิงค่ะ
สี่แยกวังเพลิงพุธกับเสาร์
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว ตลาดใกล้ๆแถวนี้มีไหมที่ใหญ่แบบนี้
ไม่มีค่ะ
วันอื่น
ไม่มีค่ะ มีอันนี้ใหญ่สุดแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
วันนี้เราเสียค่าน้ำไปกี่แก้วแล้ว
ก็เริ่มเก็บไปแล้วเนี่ย
สิบบาทเลือก นะคะกระเจี๊ยบลำไยก็มีนะคะขวดละสิบบาทค่ะ สิบสองบาทแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปหาขนมกินหน่อยไหมเร็ว กินไหม กินไหม ฮะ
หมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้แล้วนะคะ
ผมจะกินสักมัดนี่ได้ไหม
ได้จ้าสิบบาทจ้าลองชิมดูก่อนจ้า
สิบบาทใส่ใส่ใส่ถุงยิ้วหน่อยเดี๋ยวก็กินที่รถตอนนี้อ่าโควิดระบาด
อ๋อได้
เดี๋ยวกินตรงนี้ไม่ได้โอเคนะโอ้ได้แล้วครับพี่น้อง ข้าวต้มมัด คือมัดเดียว <laughs> โอเคไปหาร้านอื่นต่อ
สิบบาทสิบบาทเลยครับ
กล้วยน่ากินนะ มีหาได้ของกินพวกยำยำมีไหมเนี่ย คนละครึ่ง เอาเสื้อไหมอ่ะอองเกงไหมอ่ะชอบไหมแบบมัน ฮะ
สามพันยี่สิบห้าจะเลิกดูเลยจ้า
โอ้โห ปลานี่ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยปลาอะไรนี่วะเนี่ย ฮะ ปลาบึก โอ้โหครั้งแรกที่เห็นปลาหมึกเราอยู่ใต้เราไม่เคยเห็น ปลาบึกถามจริงกิโลเท่าไหร่
ถ้ายกตัวโลร้อยครับถ้าตัดแล้วโลร้อยยี่
อ๋อ ตัดแล้วร้อยยี่ยกตัวโลละร้อย
อันนี้ปลาคังโลร้อยแปดสิบกดคัง
นี่นี่ปลาอะไร
ปลาคัง
ถามจริงตัวนี้โลกี่โลได้
สิบกว่า
โอ้นี่เลี้ยงเหรอ
ปลาอ่าง
โอ้เอามาจากแม่น้ำไหนเนี่ย
อ่าง
อ่างอ่างที่ไหน
ไม่รู้ว่าเขามาส่งที่บ้าน
อ๋อ
มาหลายที่
ประมาณสิบโล โอเคไป หาข้าวหาข้าวเดี๋ยวไม่งั้นถ้าไม่กล้าหาข้าวก็กินข้าวเซเว่น เซเว่นเซเว่นเซเว่น โอ้เพลงเงียบเลยมาตลาดนะฮะ มาเดินตลาดเอ สี่แยกวังเพลิง อ่าอำเภอโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรงวันพุธวัน วันเสาร์วันเสาร์ หา หาโครงการคนละครึ่ง ส้มตำ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
ยังไม่ต้องเผ็ดมากแล้ว
ใส่สองเม็ดไม่เผ็ดหรอกลูก
โอ้โหแม่ค้าใจดีจัง
จ้า
ส้มตำอะไรอ่ะ
จ้า
ส้มตำอะไรขายทุกวันไหม
โอ้ขายแต่ตลาดนะไม่ได้ขายทุกวันหรอก
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปไหนต่อ
พรุ่งนี้หยุดจ้ะ
อืม
พรุ่งนี้หยุดลูก
นี่ตำไทยนะ
ตำไทยค่ะ
ไม่ไม่ใส่ปลาร้านะ
ไม่ใส่
คนตายไม่กินปลาร้า
อืมไม่ใส่หรอก อืมใส่
คนไทยไม่กินปลาร้า
เออ
บูดูกิน
กินแต่น้ำอะไร
กินบูดู
แถวบ้านน่ะเหรอ
อ่ากินบูดู
เออป้าไม่รู้จัก
บูดูมันก็มักเหมือนกับปลาร้า
เออวันหลังเอามาให้กินบ้างนะ
เดี๋ยวเราได้เจอกันละมาเนอะ
เออ วันหลังมาให้กินบ้างนะป้าไม่รู้จักลูก
เราชอบกินตำไทยเพราะมีกุ้งกับมีมี
มีถั่ว
ถั่ว อืม
สามสิบลูก
สามสิบบาทมาแล้วจ้าสีสันน่ากินถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณค่ะ อร่อยลูกอร่อย
อร่อยนะรับประกันแล้วนะใช่ไหม
จ้าเอาไปรับประกันเลยลูก
ดมดูก่อนอืมไปกินที่รถไปที่รถเลย
ไป
โอ้โห ไม่มีร้านข้าวเลยเหรอไม่มีใครขายข้าวเลยเหรอ ฮะไม่มีร้านข้าวเลยเหรอ เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวกินขนมจีนตามย้อนแล้วไปถึงเขย่า
เอาผักไหมพี่พี่เอาผักอะไรดี
เลือกไอ้ผมเลือกเองเหรอ
จ้าเลือกได้เลยค่ะ
น่ารักจังเลยแม่ค้าที่นี่
กินอะไรหยิบได้เลยค่ะ
ขายดีไหมวันนี้
วันนี้พอได้อยู่ค่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม อืม
ซื้อแต่อาหารทะเลกัน
เดี๋ยวไปนั่งกินท้ายรถไหมคะ แล้วแม่ค้าขายไม่หมดแล้วทำยังไงเนี่ย
ก็พรุ่งนี้ก็ขายต่อค่ะ
ไปไหนไปขายที่ไหนพวกนี้
พรุ่งนี้เหรอยังไม่แน่ใจเลยอาจจะขายแถวแถวเสาให้แถวบ้าน
อ๋อหนูอยู่สองให้เหรอ
อยู่สระบุรีค่ะ
สองให้
สระบุรี
สระบุรีตลาดอะไร ตลาดหน้าโรงพยาบาลเสาให้เหรอ
อ่าน่าจะแถวๆนั้นแหละพี่
เฮ้ยนี่มาถึงนี่เลยเหรอ
มา
จากจากจากสระบุรีมากี่กิโลเนี่ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เลยพี่ไม่ได้ดูเลยหนูไม่ได้ดูกิโลเลย
อือหือ
มันชินแล้วไงมันมาบ่อยมันมันหลายปีแล้วไง
โอ้นะ แล้ว อืม
ชินแล้วมาบ่อย
โอ้
ก็ขับรถก็ชั่วโมงนึง
เอาหนูจ๋า รังเกียจไหมเก็บเอาเท่านี้เนี่ย
จ้าเอากะทิกะทิใช่ไหมคะ
จ้ะ นี่ได้แล้ว ขนมจีน น้ำยาใช่ไหม
จ้า
นี่กวางรู้ไหมว่าคน คนใต้อะดูออกนี่ขนาดพูดพยายามทองแดงไม่ให้ตกแล้วนะปิดเมสไว้แล้วอ่ะ <laughs> ปิดเมสแล้วยังกวางอีกทองแดงหล่นมันจะได้ไงว่าปิดไม่ชิดแล้วทองแดงอ่ะ โอเคเอาแค่นี้ในการจบคลิปแล้วกันตลาด สี่แยกวังเพลิง โคกสำโรงวันพุธเสาร์ เอาแค่นี้ก่อนปิดคลิปแล้วกันใครอยากจะมาก็ลองมาดูนะตอนเย็นๆนี่ได้ เต็มที่แล้วไปนั่งท้ายรถเลยไป let's go.